สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมทาวน์โฮมตรงหทัยราษฎร์ครับ เป็นแบบสามชั้นครึ่งครับ แบบตึกพาณิชย์ได้ครับ ทำกิจการค้าขายได้ครับ เดี๋ยวอันนี้จะพามาชมแบบว่า สามชั้นครึ่งแบบหน้ากว้าง ห้าจุดสี่ เมตรนะครับ อันนี้อยู่ในช่วงก่อสร้างครับ เดี๋ยวพาไปอัปเดตงานครับ นี่ครับ กว้าง ห้าจุดสี่ เมตร จะจอดรถได้ประมาณสองคันครับ เดี๋ยวไปชมด้านในครับ อันนี้จะเป็นแบบสามชั้นครึ่งจะมีชั้นลอยอะครับผม อันนี้โถงด้านล่างครับ ชั้นล่างนี่จะมีห้องน้ำอยู่ข้างล่างครับผม ตรงนี้ครับ นี่ห้องน้ำ อันนี้ก็จะเป็นโซนออกไปทางด้านหลังบ้านครับ ครับผม เดี๋ยวเราขึ้นไปชมด้านบนครับผม ขึ้น ขึ้นไปนี่ก็จะเป็นชั้นลอยก่อนนะครับ เจอชั้นลอย นี่ครับ ชั้นลอย ก็จะมีกระจกตรงนี้มองลงไปเห็นทางด้านล่างครับ กระจกบานใหญ่เลยครับ ประตูหน้าบ้าน เราขึ้นไปข้างบนอีกชั้นหนึ่งนะครับ ที่นี่จะเป็นประมาณสี่นอนครับผม ชั้นนี้จะมีอีกสองห้องนอนแล้วก็หนึ่งห้องน้ำครับ นี่ครับ อันนี้ทางห้องนอนทางด้านหน้า มีระเบียงอยู่ทางด้านหน้าครับผม ถัดออกมาก็จะเป็นห้องน้ำตรงนี้ครับผม ครับ ถัดห้องน้ำมาจะมีห้องนอนอยู่ทางด้านหลัง เป็นห้องเล็กอยู่ทางด้านหลังอีกห้องหนึ่งครับ ห้องนี้ครับ เดี๋ยวขึ้นไปชมอีกชั้นหนึ่งครับผม อีกชั้นหนึ่งก็จะมีอีกสองห้องนอนเหมือนกันครับผม ชั้นบนสุดครับ เดินขึ้นมาก็จะเจอห้องนอนอยู่ทางด้านหน้านี่ครับ มีระเบียงเหมือนกันครับอยู่ทางด้านหน้า ถัดออกมาด้านนอกก็จะเป็นห้องน้ำตรงนี้ครับ ห้องน้ำ ถัดจากห้องน้ำมาด้านหลังก็จะมีอีกห้องนอนหนึ่งครับ ตรงนี้ครับ ห้องนอนนี้ครับ แบบนี้เป็นทาวน์โฮมสามชั้นครึ่งนะครับ อยู่ตรงหทัยราษฎร์ ยังไงฝากด้วยนะครับ บ้านผ่อนตรงกับโครงการผมครับ ติดต่อได้เลยครับ วันชัยครับผม